คุณ เอ้ย luck 3มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไม่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย Time Lord 1เย้โอเคน้องแมนมาแล้วครับ luck 3 luck 3 YOLO Shop เติม game pass เติม Robux rate 18 บวก เติมชาตินี้ได้ชาติหน้า ติดต่อแอดมินได้ทุกเวลาแต่แอดมินไม่ตอบกลับนะครับ เจ้าเสื้อในเรื่องความรักบอ <laughs> วันนี้ครับพี่โยต้องมาหา Passive Lucky 3 ครับผมด้วยเหตุผลที่ว่าการสุ่มฮะมันต้องใช้ luck มากเลย แล้วพี่โยได้มาตัวหนึ่งแล้ว แต่ว่าได้ Lucky 2 พี่โยก็เลยมองว่าเอ๊ะเราน่าจะหาตัวละครเพิ่ม เพื่อให้ luck เราเพิ่มเวลาเราสุ่มตัว เราจะได้มีโอกาสได้ตัวดีๆเพิ่มนะครับ ดังนั้นมีวิธีเดียวที่จะได้ luck ก็คือสุ่มจากตู้ passive เนี่ยไม่ว่าตัวละครจะดีหรือตัวละครจะกาก luck มันบวกเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะเอาตัวละครในด่านนั้นๆนะครับ มาสุ่มหา luck 3ว่าจะได้ทั้งหมดกี่ตัวตอนนี้พี่โยเตรียมไว้ประมาณ 1,000 shard นะครับในทุกๆด่านรวมกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าจะกลายเป็นเทพเกม หรือจะกลายเป็นเทพเกลือนะครับ มาดูกัน ไป ฮึบ เฮ้ยคุณ <laughs> อะไรวะเนี่ย God ครับ นี่ under this unviral and his incredible stat เย้ ใช่ passive เทพกับตัวขยะ อย่างโหด เอ้ย luck 3มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก ไม่โอ้ย นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวอ่ะ เอ้ย เฮ้ย ได้ชัวร์รอบนี้ เย้ได้ lucky 2เพิ่มอีก1แล้วครับ เฮ้ย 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 Time Lord 1เย้ เฮ้ย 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 มาเฮ้ยมาเฮ้ยมันดีตรงนี้ละเฮ้ย เอาละฮะ ได้ Time Lord มา1แล้ว Time Lord ช่วยอะไรได้บ้างไหนดูซิ คูณเท่าไหร่เอ่ย เฮ้ย คูณอีก 0.25 work เลยฮะ โอเค ผมไปแข่ง CSGO แล้วนะพี่ โอเคครับ ขอให้คุณอาร์ตโชคดีครับ ยิงหัวคมๆครับผม lucky 2มาอีกแล้วจ้า lucky 2มาอีกแล้ว สบายสบายครับวันนี้ โอเคน้องแมนมาแล้วครับ luck 3 luck 3เฮ้ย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 อย่ากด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  เฮ้ย มาแล้วเว้ย เย้ อันที่สอง อันที่สองครับผมมาแล้ว มาตามนัดครับ ที่เหลือกำไรแล้วนะ ที่เหลือกำไรแล้ว เพราะว่าพี่โยดูโอกาสการได้เนี่ย พี่โยสุ่มประมาณ1,000มันต้องได้2ตัว โอเค ครบแล้วกับฉาดอันนี้เรียบร้อย อันนี้ก็เก็บไว้ใช้เหอะเนาะสรุปครับ สรุป stream นะฮะ รอบนี้ครับ lucky หลังจากสุ่มไป 1,000 ชิ้นนะครับ LUCKY นี่ได้ออกมามีตัว luck บวก3 luck 3นะครับ 2 อันนะครับ แล้วก็ได้ luck 2มา full team เลยนะครับผมก็คุ้มอยู่ตามที่คำนวณไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าน่าจะได้ประมาณ 2 อันจาก 1,000 shard นะครับ ก็ใครที่อยากได้ luck 3 และ luck 2 เอาไว้สุ่มตัวให้ได้ตัวละครดีๆ เพิ่มขึ้นก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ก่อนจากกันครับ พี่โยมี Open Chat นะครับ อยู่ที่หน้าจอเลย คุณสามารถพูดคุยกับพี่โยและเพื่อนๆได้โดยตรงเลยครับ อยากให้พี่โยเล่นเกมอะไร อยากให้ stream เกมไหนมีข่าวสารอัปเดตกัน พิมพ์เข้ามาได้ใน LINE Chat เลยครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย